รับซื้อเหรียญบาท 3 เหรียญ 3 ปีพศ ราคาหลายพันบาท แต่ว่าต้องดูตรงไหนบ้าง ก็ต้องมาดูในคลิปนี้นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อ 3 เหรียญ 3 ปีพศนะครับ ราคาหลายพันบาท เพื่อนๆอย่าเผลอใช้นะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไปเนี่ยโอ้โหเสียดายแย่เลยนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยก็จะมาเม้นบอกว่าโหพี่ถ้าผมเจอช่องพี่ก่อนป่านนี้ผมได้เงินอีกหลายพันใช่ครับ คือ 3 เหรียญนี้อย่าเผลอใช้นะครับ ราคาหลายพันบาท แต่จะเป็นยังไงที่ผมรับซื้อเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากเหรียญแรกครับ เหรียญนี้ดูแค่ปีพศครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทปีพศ 2529 ครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ย น่าจะรู้กันอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็หลายคนก็จะชอบมาเม้นในช่องผม หรือว่าในแฟนเพจว่าเอ้ยพี่ผมมีเหรียญเยอะมากเลยพี่ซื้อปีไหนบ้างครับ อย่างแรกนะครับ ดูก่อนนะครับว่าเหรียญ1บาทที่เรามีเนี่ยใช่เหรียญ1บาทปี 29 หรือเปล่านะครับเหรียญนี้นะครับน้องๆทุกคนไม่ต้องดูเสียนตรง ไม่ต้องดูเสียนกลับ ไม่ต้องดูเสียนเอียงเสียนเฉียงหรือตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูแค่ว่าเป็นเหรียญ1บาทปี 29 หรือเปล่านะครับ ดู แค่2จุดเองนะครับ จุดแรก ดูก่อนว่าเป็นเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วไหมนะครับดูก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตเนาะจะได้ไม่งง นะครับ จุดแรกครับเรามาดูก่อนว่าเป็นเหรียญที่เรามีเนี่ยใช่เหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วไหมนะครับจุดที่2นะครับใช่ปี 29 หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูนะครับดูแค่2จุดนี้พอนะครับไม่ต้องดูนะครับจะเสียนตรงเสียนกลับเสียนเอียงเสียนเฉียงผมซื้อหมดถ้าเป็นเหรียญ1บาทปี 29 นะครับ ก็ถ้าเป็นช่อฟ้าหางยาวเนี่ยก็จะราคาแพงนิดนึงนะครับจะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยกลางๆแต่ว่าถ้าเป็นช่อฟ้าหางสั้นเนี่ยก็ราคาประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับขึ้นอยู่กับความสวยของเหรียญนะครับถ้าใครมีนะครับเหรียญ1บาทปี 29 นะครับส่งรูปมาขายได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลย้ำนะครับให้ส่งมาทาง Facebook Fanpage ที่เดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปส่งช่องทางอื่นเป็นอันขาดนะครับ ดูแค่2จุดเองนะครับดูไม่ยากเลยครับเหรียญนี้นะครับ1บาทปี 29 ดู2จุดครับดูไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับดูง่ายมากนะครับ1บาทปี 29 เสียนตรงเสียนเอียงเสียนเฉียงเสียนกลับรับหมดขอแค่เป็นเหรียญ1บาทปี 29 เท่านั้นนะครับก็ส่งรูปมาขายที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลนะครับ เหรียญที่2ครับเหรียญนี้ ต้อง ดูตามนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งกรอนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2556 บล็อกพระเศียรตรงนะครับ ที่ประกาศรับซื้อเหรียญนี้เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยปัจจุบันมีหลุดเล็ดลอดตามท้องตลาดค่อนข้างมากค่อนข้างสูงนะครับซึ่งเหรียญ1บาทปี 2556 เนี่ยเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตถึงหลักพันล้านเหรียญนะครับเมื่อมีจำนวนการผลิตที่สูงเนี่ยอัตราการเล็ดลอดของ เหรียญที่เป็น error coin หรือเหรียญตลกก็ย่อมเยอะเป็นธรรมดาดูนะครับใช้วิธีพลิกข้างนะครับไม่ใช้วิธีพลิกกลับหัวนะครับใช้วิธีพลิกข้างเหรียญดูนะครับ ดูจากพลิกด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะ ดูจากการพลิกด้านหลังไปด้านหน้านะครับ นี่เป็นพระเศียรตรงนะครับขอบของเหรียญต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับต้องเป็นตลกออกมาจากกองกระสาบนะครับไม่ใช่ตลกออกมา จาก คนนอกนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นเหรียญที่มีการตัดแต่งเจียเหรียญนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่ไม่มีความชำนาญเนี่ยก็ชอบไปซื้อมาขายกันคิดว่าเฮ้ยโอ้โหทางร้าน รับซื้อโอ้โหรับซื้อแพงนะครับแต่ว่า ทำไมข้างนอกขายกันถูกจังจริงๆเจอเหรียญเจียเจอเหรียญตัดแต่งเข้าไปก็ แทบช็อกนะครับเสียเงินไปหลักร้อยฟรีๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยดูตรงขอบเหรียญด้วยนะครับถ้าคุณไปเจอตามตลาดนัดต่างๆเนี่ยคุณดูขอบเหรียญก่อนเลยว่าขอบเหรียญมันซ้อนกัน2ชั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าสมัยนี้มิจฉาชีพเขาหากินได้ทุกรูปแบบนะครับดังนั้นเนี่ยก็แต่ถ้ายังไม่ชำนาญผมแนะนำว่าคุณหามาจากในบ้านก่อนดีกว่านะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนพวกมิจฉาชีพหลอกเอาได้นะครับเหรียญพระเศียรตรงเนี่ยวิธีถ่ายรูปให้ถ่ายกับกระจกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับด้านพระเศียรจะตั้งขึ้นเห็นไหมครับตั้งขึ้นส่วนด้านก้อยเนี่ย JD หลังวัดเนี่ยตรง JD ก็ตั้งขึ้นหันไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าใครมีนะครับส่งรูปมาขายที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับ คือพระเศียรตรงเนี่ยคือพระเศียรก็ตั้งขึ้นด้านก้อยตรง JD ก็ตั้งขึ้นเหมือนกันนะครับ ครับก็ใครดูอยู่ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเหรียญที่3ครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ1บาทเหมือนกันนะครับแต่เหรียญนี้ครับจะเป็นของ ปีพ.ศ. 2538 นะครับก็เดี๋ยวก็มีคนมาเม้นอีกว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่บอกไปเลยว่ารับเหรียญ1บาทเศียรตรงนะครับก็พอผมประกาศรับซื้อพอบอกว่าเหรียญ1บาทเศียรตรงก็มีคนส่งเหรียญเศียรตรงมาขายจริงๆครับแต่เป็นเหรียญกาญจนานะซึ่งผมบอกไปเกือบทุกคลิปเลยว่าเหรียญกาญจนาถ้าเป็นเศียรตรงไม่ได้รับซื้อมันหาง่ายนะครับ มันเป็นเหรียญหาง่ายเขาต้องเล่นกันทีละเป็นร้อยเหรียญนะครับเขาถึงจะมีราคาซื้อขายกันแต่อย่างเหรียญเนี้ยเหรียญ1 บาทปี38อย่างเงี้ย เป็นเหรียญเศียรตรงแบบนี้นะครับถ้าพลิกจากด้านหลังไปด้านหน้าปุ๊บนี่พระเศียรตรงนะครับจากด้านหน้าไปด้านหลังนี่พระเศียรตรงนะครับถ้าถ่ายส่องกับกระจกเราจะได้ภาพแบบนี้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรตรงเห็นไหมครับ พระเศียรก็หันขึ้นด้านก้อยก็หันขึ้นเหมือนกันเห็นไหมครับ ถ้าใครมีนะครับส่งรูปมาขายที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลย้ำนะครับส่งมาทางแฟนเพจที่เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็มีคนชอบถามกันเข้ามาตลอดเลยนะครับเรื่องเหรียญครุฑเหรียญครุฑผมก็ซื้อเศียรตรงนะครับผมไม่ได้รับซื้อพระเศียรกลับนะครับเพราะว่าเศียรกลับผมยังมีอีกหลายพันเหรียญนะครับเหรียญครุฑเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยทางร้านเมตตามหามงคลปล่อยให้เช่านะครับสภาพผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยทางร้านขายเหรียญละ99 บาทนะครับมีค่าจัดส่งนิดหน่อยแต่ว่า ถ้าเป็นพระเศียรตรงเนี่ยก็รับซื้อนะครับแต่พระเศียรกลับไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าทางร้านมีเยอะมากมีเยอะจริงๆนะครับก็ดังนั้นก็เป็นการตอบคำถามเนาะส่วนเหรียญกาญจนาเนี่ยโอ้โหคนส่งเข้ามากันเยอะครับส่งเข้ามาทุกวันเลยกาญจนาผมตอบแทบทุกวันนะครับเพราะว่า ส่งกันเข้ามาทุกวันจริงๆกาญจนาเนี่ยถ้าเป็นเศียรตรงไม่ได้รับซื้อนะครับไม่ใช่ความแปลกอะไรเลยเหรียญกาญจนาเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับซึ่งเป็นเศียรตรงอยู่แล้วนะครับเขาเล่นกันเนี่ยเขาจะเล่นกันทีละเป็นถุงครับถุงหนึ่ง50เหรียญ100เหรียญเนี่ยนะครับก็ถึงจะมีราคานะครับกาญจนาเศียรตรงไม่ได้รับซื้อนะครับร้านเรารับซื้อกาญจนาเศียรกลับนะครับก็ จึงเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่มีคนส่งกันเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็สับสนกันเยอะเหลือเกินนะครับก็ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้เป็นความรู้นะครับประมาณนี้นะครับคือคุณฟังช่องเราครั้งเดียวเนี่ยคุณไม่ต้องไปแห่ที่ไหนอีกเลยเพราะร้านเราเล่นตามมาตรฐานสากลนะครับคุณแห่10เพจ100เพจคุณเสียเวลาเกินกว่าที่จะมาฟังวิดีโอช่องเราเยอะนะครับคุณแห่เป็นร้อยเป็นพันเพจไหนจะต้องมารอเขามานั่งตอบข้อความคุณอีกนะครับก็เสียเวลาเยอะกว่าเยอะครับฟังช่องเราที่เดียวจบดีกว่านะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับใครมีเหรียญอะไรก็ส่งรูปมาขายที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปการประกาศรับซื้อเหรียญจากทางช่องเรานะครับเพราะว่า หลายคนเนี่ยก็ วันนี้คุณอาจจะยังไม่มีเหรียญหายากแต่วันข้างหน้าคุณอาจจะมีก็ได้นะครับถ้าคุณไม่กดเนี่ยบางทีคุณอาจจะมาเสียใจภายหลังว่าเฮ้ยโอ้โหช่องนี้รับซื้อเหรียญอีกแล้วนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม